กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Attack on Titan X PUBG Mobile ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็เฝ้ารอเมื่อไหร่จะวันที่ 30 สักทีนะคะ มาให้เราเนี่ยได้กดรับกันนะคะ ถึง 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นเส้นทางรางวัลนะคะ ก็ปลดล็อกของรางวัลในราคา 600 UC นะคะ ก็สามารถทำภารกิจเพื่อปลดล็อกกันได้นะคะ มีไปจนถึงเลเวล 25 เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน อันนี้เนี่ยระยะเวลาของเขานะคะ จะมีไปจนถึงวันที่ 6 เดือนกรกฎาคมเลยทีเดียว แล้วก็จะมีแบบวงล้อสุ่มโชคนะคะ ซึ่งเป็น Lucky Spin มีมาถึง 2 วงล้อด้วยกัน ก็สามารถนำเหรียญ Lucky Spin นะคะ ที่เราสะสมในการสุ่ม Lucky Spin ในที่ผ่านๆมาเนี่ย เอามาแลกได้เช่นกัน วงแรกนะคะก็จะเป็นในทางด้านของเอเลนมาพร้อมกับมิคาสะนะคะ แล้วก็จะมีร่างไททันของเอเลนเองนะ แล้วก็จะมีดาบนะคะที่จะเป็นอัปเกรดนะคะเลเวลสูงสุด 3 เลเวลมีคิวฟีดนะ เนาะ นี่ทุกคนมีเครื่องร่อนด้วยนะคะโคตรเท่ร่อนลงจากเครื่องบินแบบนี้เลยนะคะ เป็นของแรแดง มี skin หมวกของค้อนสงคราม มีอะไรเด็ดๆ ตัวละครเอเลนนะคะ กับตัวของไททันตัวนี้นะ เมื่อเรามีทั้งสองตัวละครนะคะ เราสามารถทำการ มันจะมีท่า emotion น่ะเหมือนของทางดราก้อนบอลนะ สามารถสลับ หรือว่ากลายร่างแปลงร่างได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีของอามินก็จะเป็นของตัวละครอามินกับ ไททันมหึมานะคะ ก็สามารถสลับได้ นี่มี buddy ด้วย มี M4 มี skin รถ skin กระเป๋า ก็จะเป็นเซตของไททันมหึมานะคะสำหรับเซตนี้ ของรางวัลการสุ่มครบ อันนี้คืออะไร แพ็คเสียงของอามิน อ๋อ ทางด้านการแลกนั้นก็คือของแดงชุดนะคะใช้ 750 หมดเลย มี buddy นะคะ 900 skin รถ 350 skin ปืน M4 350 แล้วก็มีท่า ไททันวิปริตนะคะ โดนเส้น ก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันในท้ายคลิปนะคะ ก่อนจะไปสุ่มเราจะมาแนะนำในทางด้านของเส้นทางรางวัลหรือว่ามินิ RP ก็จะมีให้เราปลดล็อกนะคะ เริ่มแรก 600 UC พี่ก็ขอปลดล็อกเลยละกัน เมื่อปลดล็อกแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่เลเวลที่ 1 ก็จะได้รับในทางด้านของ ไททันเกราะนะคะ ไททันตัวนี้จะเป็นของแรชมพูนะ ไม่สามารถสลับกับตัวละครไหนได้ เพราะว่าตัวละครตามอนิเมะเนี่ยไม่มีมานะคะ ก็จะมีรางวัลอื่นๆนะ มีเหรียญลัคกี้นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยได้ถึง 40 เหรียญเลย ค่านิยมไก่ อันนี้จะเป็นคูปองสุ่มนะคะ วงล้อจะได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เลเวล 1 ถึง 25 เนี่ย ได้ 10 ใบนะคะ สามารถสุ่มฟรี 10 ครั้งนั่นเอง เลเวลที่ 4 นะคะ จะเป็นท่า เลเวลที่ 7 ก็จะเป็นชุดนะคะ skin ม้าเลเวลที่ 10 skin ร่ม 13 เลเวล 16 ก็จะเป็นท่าถวายดวงใจ นี่ชอบมากเลเวล 18 skin รถดาเซียไททันเกวียนนะคะ <laughs> โคตรจี้ แล้วก็จะมีแพ็คเสียง
人類全員仲良くな。
ของรีวายนะคะ เครื่องประดับ และสุดท้ายเลเวล 25 คือชุดของหัวหน้ารีวายนั่นเอง ชุดเท่มากมีผ้าคลุมนะคะ มีอยู่คนเดียว เพราะว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเพิ่งแบบเข้ามาเป็นหน่วยรบใหม่ๆกันเลยนะคะ ของซีซั่นแรกเนาะ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจก็สามารถไปปลดล็อกทีหลังก็ได้หลังจากที่เราทำภารกิจสะสมแต้มไปแล้ว ในการทำภารกิจนะคะ ก็จะมีให้เราทำเยอะมากๆเลย คะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ 7,860 คะแนนนะคะ ก็จะมีทั้งภารกิจกิจกรรม ภารกิจท้าทาย ภารกิจพิเศษ รวมไปถึงความร่วมมืออันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีแบบว่าเสีย UC ด้วยนะ เพราะว่าจะเป็นแบบว่าการส่งค่านิยมหรือว่าการสวมชุดของตัวละครอื่นๆ เอาไว้เล่นอะไรอย่างเงี้ย คะแนนของภารกิจร่วมมือนะคะ โดยรวมแล้วจะอยู่ที่ 1,130 คะแนน แต่จะบอกว่าในการอัพเลเวลนั้นจะใช้คะแนนนะคะ อยู่ที่ 200 คะแนนต่อ 1 เลเวลนะ ก็คือเราจะต้องทำภารกิจนะคะ ครบ 200 คะแนนก็จะได้อัพอีก 1 เลเวลนั่นเอง ก็ใครที่ไม่มั่นใจอย่างที่บอกไปก็ค่อยมาปลดล็อกทีหลังก็ได้หลังจากที่เราทำภารกิจไปจนครบ 25 เลเวลแล้วนะคะ ถ้าเราเก็บแค่ 25 เลเวลก็จะเหลือคะแนนอยู่ที่อีกประมาณ 3,000 ถ้าเป็นกรณีที่เราแบบว่าทำภารกิจครบเลยนะ แต่คะแนนที่เหลือนะคะ อีก 3,000 เนี่ย เราสามารถแปลงนะคะ จริงๆมันก็แปลงให้อัตโนมัติ ถ้าเราสมมุติว่าเก็บจนครบเลเวล 25 แล้วนะ เขาจะแปลงให้นะคะ ในอัตราคะแนนเส้นทางรางวัล 10 คะแนนต่อ 1 เหรียญ lucky นะคะ ก็คือภารกิจสำเร็จไป 100 คะแนน เราก็จะได้เหรียญ lucky 10 เหรียญนะคะ ก็สามารถนำไปแลกของรางวัลได้นะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีคะแนนความร่วมมือ นี่ ก็จะมีนะคะ ครบ 1,000 คะแนนได้ 4 สเปรย์ 10 2,000 อวตาร 3,000 เศษท้าย 5,000 กรอบรูปนะคะ แล้วก็ 10,000 คะแนนก็จะเป็นนามบัตรโซเชียลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน พี่ก็จะสุ่ม วงล้อละเท่าไหร่ดี ของอามินก็อยากได้ไททันมหึมากับ skin M4 แล้วก็บัดดี้ โอ้ อยากได้หมดเลย ท่าด้วย <laughs> เขาจะออกไหม ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ สุ่ม 10 ครั้ง ราคาอยู่ที่ 360 UC สุ่มเท่าไหร่ดี 100 ก็ 3,600 เนาะ ถ้า 200 มันจะได้แพ็คเสียงด้วย สุ่มวงล้อละ 200 ครั้งไปเลยนะคะ 2 วงล้อ ไป ลุย ลุยเลย เอาของเอเลนก่อน เพราะว่ามีมิคาสะด้วย <laughs> มีครั้งแรกของวันวันละ 10 UC ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยสุ่มทีหลัง โอเค กดข้ามไหม ยังไม่ข้าม ไป มันจะมีเหรียญคะแนนความ อะไรนะ quest ของที่ปลดล็อก 600 UC ด้วยนะคะ โอ้โห เหรียญล้วน ไอเหรียญเนี่ย กรณีที่เราทำจนครบ 25 เลเวล ก็เหมือนกัน ก็จะได้เป็นแลกเปลี่ยน ถ้าสมมติได้ 20 อันนี้ใช่ไหม 20 เหรียญ อันนี้ 20 เหรียญอะไรล่ะ 20 คะแนนนะคะ มันก็จะแปลงให้เป็น lucky 2 เหรียญ โอ้โห <laughs> ไป เดี๋ยวคลิปจะยาว โอ้โห สุดยอด 100 ผ่านไปไม่มีอะไรมาเลยนะคะ ไม่มีแม้แต่เครื่องประดับ ปัดเถอะ เฮ้ย <laughs> มาแล้วนะคะ โอ้ นึกว่าจะไม่มีอะไรมาตกใจ 150 แล้วอะ ออกแค่ตัวเดียว เท่าไหร่ละ อีก 20 โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เกลือเอาเรื่อง อ๋อ นี่เป็นเสียงของมิคาสะเหรอ ไปของอามินต่ออีก 200 เหมือนกันนะคะ โอ้แย่ว่ะ ไม่มีกระจิตกระใจคำนวณว่าได้เหรียญเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ เกลือจัดเลยนะคะ โห โห <laughs> เออ รถมา 70 แล้ว กระเป๋ามา ฮะ โอเค อ้าว รถซ้ำ รถซ้ำได้เหรียญไป 70 เหรียญเลยนะคะ เฮ้ย ตัวละครไม่ออกเลยอ่ะ 140 แล้ว กระเป๋าซ้ำ อุ้ย ได้ท่ามาแล้วนะ เฮ้ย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  ก็โอเค ได้อามินมา 1 ตัว อีก 30 นะคะ มา ไม่ข้าม 10 สุดท้าย จริงๆจะสุ่มแค่วงล้อละ 100 แต่ก็คงคิดแล้วแหละว่าคงจะโคตรเกลือนะคะ ก็เลย วงล้อละ 200 ละกัน <laughs> เกลือจริง อีกอันนึง จบแล้ว เหรียญก็ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดแพ็กเสียงให้ดูกันเนาะ กดรับเหรียญนะคะ เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปกดหยุดคลิปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าตอนแรกนะพี่สุ่มไป พี่ได้ เริ่มต้นที่กี่เหรียญนะคะ ก็ลืมไป อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ได้รับตอนสุ่มครบ 100 แรกเนาะ ก็จะได้ทั้งหมด 100 เหรียญนะคะ เหรียญฟรี โอเค ลุมสุ่ม 10 UC เผื่อออกนะ <laughs> เผื่อออกเหรียญนะคะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ <laughs> โอ้ ตาย แล้วก็ เส้นทางรางวัลนะคะ จริงๆมันก็มีทางลัดก็คือ ใครอยากอัพไวๆก็กดซื้อได้เลยนะคะ นี่ คะแนนอะ 1 คะแนนต่อ 1 UC นะ ก็สามารถใช้ UC ในการแก้ปัญหาได้นะคะ อัพไปเลยเนี่ย เลเวล 25 กดเสียไปอีก 4,380 UC นะคะ <laughs> ไม่เอานะคะ เปลือง เสีย UC ไปเฉยๆแน่นอน เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเพิ่มนะ เราไปทำภารกิจเราก็จะได้ถึงเลเวล 25 แน่ๆนะคะ 100% เลย อย่างที่พี่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะ คะแนนมันจะเหลืออีกตั้ง 3,000 คะแนนเลยนะคะ หรือ ใครที่ไม่ได้เติมเพิ่ม ไม่ได้แบบว่าทำภารกิจในส่วนของความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ย ก็มันจะได้คะแนนภารกิจทั้งหมดเลย 6,730 คะแนน ก็ยังไงก็ถึง 25 เลเวลแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้อีกคลิปละกัน เดี๋ยวไปหาคนที่เขาได้รีวายแล้วนะคะ <laughs> อยากเห็นรถไททันเกวียน <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ใครสุ่มไปเท่าไหร่มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ M4 ไม่ได้เลยอ่ะ